สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพี่อเนกนะครับวันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆมารู้จักกับสินค้าในร้านของผมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Hot Item นะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่อยากจะขายด้วยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่พูดเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเสียเงินซื้อปลั๊กไฟดีๆราคาหลักถึง 2,000 บาทขึ้นไปด้วยนะครับโอเควันนี้ผมจะพูดในเรื่องของเจ้าปลั๊กไฟคอนโดก่อนนะครับ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อพี่อเนกนะครับเป็นเจ้าของร้าน AnaekStore ใน Shopee แล้วก็ออนไลน์นะครับตอนนี้เริ่มทำเนาะผมอยู่กับวงการของปลั๊กไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมามากกว่า 18 ปีนะครับแล้วก็ยังทำเกี่ยวกับเรื่องของงาน service และงานบริการจึงรู้ว่าปัญหาของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย 90% เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับคราวนี้ผมก็เลย ได้แนะนำสินค้าเป็น product ที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคกับผู้ที่ใช้สินค้าประเภทนี้นะครับ ก่อนที่จะเล่าเรื่องของพวกนี้เนี่ยผมลองปลั๊กมาหลายแบรนด์แล้วนะครับตอนนี้ผมจบอยู่ที่2แบรนด์นี้ก่อนนะครับที่ผ่านมาตรฐานของผมก่อนแล้วกันโอเควันนี้นะครับ เห็นมีวางอยู่3ตัวนะครับ2ตัวนี้เป็น2ตัวเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัว hot item ของผมในร้านที่ขายดีนะครับ แต่เอามายืนเป็นเพื่อนด้วยเพื่อจะได้อธิบายให้เพื่อนๆรู้ว่าทำไมถึงต้องจ่ายตังค์แพงกว่าเพื่ออะไรก่อนอันดับแรกนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็คงจะเป็นเพื่อนๆของผมที่ดูในร้านผมใน Shopee นะครับ ใน Shopee ผมพูดเร็วมากเพราะมันต้องพูดที่จบภายใน1นาทีนะครับแต่อันนี้จะเป็นรีวิวที่พูดง่ายๆไปเรื่อยๆอธิบายให้เข้าใจโอเค Product วันนี้ของเรานะครับจะพูดถึงเรื่องของ Product ปลั๊กคอนโดนะครับหรือปลั๊กแปดเหลี่ยมของผมนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนมานะครับในชื่อแบรนด์นะครับ Safetonic Model T-8E นะครับจริงๆจะเป็น EU ด้วยซ้ำพึ่งด้านบนเนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่มี USB Fast Charge นะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันที่มี USB Fast Charge 5V นะครับ แปลว่าตัวนี้เนี่ย Fast Charge โทรศัพท์มือถือได้ค่อนข้างดีนะครับแค่ปลั๊กตัวนี้ตัวเดียวราคาก็500กว่าบาทแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อแยกนะครับตัวนี้เป็น Fast Charge 5V 2 รูเนาะอ่ะโอเคก่อนถึงจะไปนั้นทั้งหมดนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคนะครับผมบอกให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับตัวนี้สเปคของเขาก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงฮะคนขายจำไม่ได้อ๋อโอเคจำได้แล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับสเปคที่รองรับนะครับ16 แอมป์นะครับ250 โวลต์นะครับ max แรงดันกระชากไฟตกกระชากที่ 3,600 วัตต์เพื่อนๆอาจจะงงเอ๊ะไอ้ 3,600 วัตต์คืออะไรนะครับ ปลั๊กไฟทั่วไปเนี่ยครับจะไม่มีตัวรองรับแรงดันหรือแรงกระชากของไฟได้เลยนะครับถ้าไม่ติดตั้งตัวนี้เข้าไปยิ่งเราเสียบปลั๊กไปเยอะๆนะครับอย่างเช่นไดร์เป่าผมรองรับที่600นะครับคอมพิวเตอร์รองรับที่600ปลั๊กที่ไม่มีตัวควบคุมแรงดันนั้นก็ไม่สามารถ วัดหรือแรงดันได้นะครับเมื่อมันเกินหรือมันโหลดมันก็จะไม่ทำงานมันก็จะไหม้แล้วมันก็จะร้อนละลายที่เพื่อนๆเห็นปลั๊กไฟละลายกันนะครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลของปลั๊กที่ไม่มีการควบคุมหรือการที่มี limit ของตัวเองนะครับตัวนี้เนี่ยมี limit ของกำลังไฟอยู่ที่ 3,600 เนาะอ่ะมาพร้อมกับ4สวิตช์นะครับเพื่อนๆดูนะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยโคตรเทพครับนี่ครับเป็นสวิตช์ใหญ่นะครับตัวนึงก็เป็น10 บาทแล้วนะครับมีมาหมด4สวิตช์ตัวนี้ถูกแบ่งออกเป็น 1 1 1 1 1 ควบคุม 2 ควบคุม 3 ควบคุม 4 ควบคุมนะครับรอบด้านนะ USB ไม่ได้ควบคุมเนื้อสวิตช์นะครับเป็น automatic นะครับเพื่อนๆใช้ปุ๊บสามารถเปิดปิดแยกได้ ดูนะครับผมบอกเลยครับตัวนี้ถ้าตั้งบนโต๊ะของผู้บริหารหรือคนที่ทำงานหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานผู้จัดการออฟฟิศสวยๆควรมีมากๆบอกเลยว่าโคตรควรมีครับราคาเนี่ยครับเหตุผลนะครับราคาปกติอยู่ 2,000 กับ 900 บาทนะครับผมมีราคาพิเศษอยู่ในร้านผมใน Shopee หรือในออนไลน์เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครับลิงก์ไว้ให้นะครับว่า ซื้อของผมได้ที่ไหนเนาะนะครับคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับสวิตช์4สวิตช์ USB Fast Charge อีก1 body ตัวนี้นะครับทำจากโลหะนะครับลูกค้าไม่ต้องไปกลัวว่าไฟจะดูดจะรั่วนะครับด้านในเนี่ยเดินวงจรเขาเรียกว่าวงจรแบบไม่มีไฟออกมาสัมผัสกับ body เลยนะครับเหตุผลที่เราต้องทำ body 1ก็คือ กฎหมายบอกว่า body ของปลั๊กไฟต้องไม่ติดไฟนะครับตัวนี้ก็ไม่ติดไฟนะครับถือว่าเป็นงานเทพอย่างหนึ่งแล้วแต่ตัวนี้ทำจากโลหะเพื่อให้ได้เป็น IP 20 คือการกระแทกนะครับการฝุ่นเบื้องต้นแล้วก็การรอย ขูดขีดได้เบื้องต้นฉะนั้นจึงต้องเป็นโลหะนะครับแล้วปลั๊กนี้เป็นปลั๊ก handmade ทำจากมือนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นปลั๊กไฟที่ service ได้ถ้าเพื่อนๆซื้อปลั๊กไฟอันละ100หรืออันละแค่ประมาณไม่กี่สิบบาทเวลามันเสียก็คือทิ้งนะครับตัวนี้ทำ service ได้ส่งซ่อมได้ เป็นของประดับคู่บ้านเราอีกนะครับโคตรคุ้มนะครับมาพร้อมกับสายไฟที่มีความยาวอยู่ที่3 เมตรนะครับมีสายดินสายกาวไม่ต้องไปหักนะครับซื้อหัวทดจากผมไปนะครับบางเพื่อนคนเห็นสายกาวแบบ3ขาเนาะก็ไปหักมันเสียดายของนะครับอ่ะผมให้เพื่อนๆดู body ให้ครบก่อนเนาะว่ามันเป็นประมาณไหน นะครับนี่ ผมขายของด้วยหัวใจนะครับ ศึกษา product ก่อนแล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าปลั๊กตัวนี้เสียนะครับมีประกันให้3 ปีนะครับถ้ามันมีปัญหาเกิน3 ปีแล้วปลั๊กพวกที่ service ได้ทั้งหมดฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงครับว่าซื้อแล้วมันจะแบบโหเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าถ้าลูกค้าจ่ายเงินซื้อสินค้าตัวนี้ในร้านผมนะครับไปพร้อมกับนี่เลยให้ดูครับ เห็นไหมครับกระเป๋าครับน่ารักครับเป็นแพ็กเกจที่เรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับส่วนดาราผมอยู่ข้างหลังครับมินเนี่ยนครับลูกน้องผมเองสนใจสอบถามสินค้าผมได้ในร้านนะครับผมมีร้านใน Shopee เดี๋ยวถ้าเป็นไม่ได้ผมจะทิ้งตัว QR code ไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อสแกนเข้ามาสอบถามนะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับโอนเงินส่งของให้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ